เพิ่ม เอาเกลือเติมให้มันจัด ดาราใสไว้ขนองกะว่าดีพอได้ เอาสมัยมาเพิ่มแต่งเติมปรับปรุงใหม่ บ่มีทางว่าสิล่มคือคนเว้าซากันนี่น้อง หันมาจ่าบอนบัน กายะนครหลวงมีพญาทรงธรรมนางนครเมืองบาน
กล่าวถึงเหตุสีแก้วพิมพานางเป็นเสือ อยู่เสวยเสือกสางเมืองบ้านอยู่สบาย บ่มีทุกอย่างหายพวกภัยไทยก่อน หากสมบูรณ์พูนผลแม่บ่มีแนวหอน แต่พระไทยของข้า หากเข็ดน้ำบุตรแม่ อยากให้มีผู้สอน มาเนาอย่าง นางนคร ในยาม นี้
ทรงทำเป็นนางเอิญพญาใหญ่ทรงเมือง มีเมียสือพิมผ้านางนครเมืองบาน ส่วนว่าโอรสท้าวผาคำเป็นสือ ยังบ่มีครูสอนจ้าอื่นว่าเมีย ในพระไทยพอนี้อยากให้บุตรตาแก้วสืบหนอแนวกษัตริย์ แต่ยังขาดคู่ครองมเหสีเฮียงสอน เลยสิปรึกษาน้องเมียแพงของพี่ ว่าเจ้านั้นเห็นดีน้ำพีบ่น้องลาสิจ่าตานว่าจังใด
ขอเดชะพาพี่เจ้าพอเพียงมันนา ขอให้พระบาทเจ้าทวนแล้วจังไข การสิเอาสีสะไพมาเป็นเอกมเหสีเป็นราณีของลูกไส้เท่านั้น บุญของเขาต้องสมดามเสมอกันกำเกิง ชาวประชาไฟฝ่าประหารกาบาปะนั่งตัวเจ้าค่ะเสด็จพี
ขอถวายบังคมองค์เหนือหัวกับพระมเหสีเพคะ พระองค์เพคะ เห็นพระราชจงมาอยากให้องค์ชายได้พระลูกพระเมียบอกเพคะ
แม่เราไม่ลงเทียน
พระองค์สิไปคิดยากอีหยังเพคะ พระองค์ก็ว่านให้อามาตย์ให้คุณไปตีข้องล่องเปล่า101 7หัวเมือง หาผู้หญิงสดสวยงดงามมาแต่งกับองค์ชายละกันแล้วตัวเพคะ
มันไม่ได้งานแบบนั้นนะน้องเทียน
แบบไหนเพคะพระมเหสี
ผู้ข้องของผ่าคำน่ะจะต้องเหมาะสมแล้วก็คู่ควรเท่านั้น
อ๋อ แสดงว่าต้องเป็นผู้ยิ่งเรียบร้อยคือผ่าพับไว้บอกเพคะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าว่าก็ว่าม่อมฉันเห็นมีน้ำอยู่ดอกเพคะมือนี่สวยเพ่นงานแล้วไม่นุ่มตับอามาเต้นไปใส่เพคะก็เป็นมากกับฝ่อจากเทีย
น้องสาวคนงามขอถามแม่บ้านจะอยู่ใส มางามเทนอสามไว้ตั้งสวยใจไล่บาดใจบาดตา
อยู่บ่ไกลบ่ไกลบอกก็ได้อยู่สีธัญญาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเยี่ยวเบิ่งหอยาได้มาเป็นโล
พี่สายคนโกอยู่สีมหาโพธิ์เพิ่งออกมาคือกันสองเฮามาเชื่อมสัมพันธ์มอบใจให้กันกับอายนั้นคนโก
ผู้สาวสีธัญญากับไอ้นี่นะหนุ่มสีมหาโพธิ์ก็แต่งงานไปคนในลูกเป็นโลสิตังสีรองสีมหาโพธิ์และน้องสีธัญญา โอ้ย หัวน้อยนี่ก็หยอกดีดี
ผู้ใดผัวหน่อย
อาจารย์ดำนี่ดิ
โอ้ยกินเบิดนะมึงนี่เนาะ
เอาเบอร์ละผู้ชายผู้ปล่อยให้ร้อยม้วนดอก ขอถวายบังคมไปครับพระเอกศรีพิมพากับพญาทำทรง
ตรง
ทัน มาไหนก็บ่ถือ
อ๋อ นี่แต่งตัวสดสวยงดงามเหลือเกิน นี่ใช่ดอกใบเรื่องสีขอรภูมิป่ะหรือ
เขามีแต่เมืองชุมแพ
มานี่เรื่องนี้มาเล่นนี่ก็เป็นเมืองสีขอจ้ะนะ
บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิวยา โอ้ ลุงตา จ๋า เอาคือเมื่อวานมาซืนเทเดี๋ยวนี้ ที่บ้านส่ง ไปใส่ละไปใส่ละ จะเฝ้าไป ไปเงี้ยวซื้อดอก
ไอ้เงี้ยคือกูสาดไปน้ำ
ฮะก็เมื่อวานมาซืนแท้ เอาสิว่าส่งมาสอนอย่างไรนุ่มเทน แต่ว่าบอกกับไอ้องค์ชายเด้ เอาพ่อได้มากบ่ เอาก็เหล็ก เอาเอิญเอากันทำไมไอ้ มาเอง
อาทูลเชิญองค์ชายเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
จากนี้พาพี่น้องท่านผู้สูงเกียรติมาพบกับองค์ชายผาค่ำขับขึ้นบริมอบหน้าที่กับพระเอกแม่เดียวพงศธรรับบทบาททำการแสดงอำมาตย์สุทัศน์มอบหน้าที่กับพระเอกอุ้มธินกร วันกับพระสหายพิทักษ์มอบหน้าที่กับพระเอกมอสกิตชัย รับบทบาททำการแสดง
ละมาบัดนี้ ยามหลับตาพาวนคะนิ่งคน ใจมน ละเมื่อนังเขามีมน ความใจเฮาอยู่เรื่อยให้หลงเธอ อยู่ทุกวัน ละถึงนี้เขาใหญ่กันมันเป็นปองสะพานเดิน หัวใจเหินเมฆา ข้ามป่าดอน มาวอน น้อง
เริ่มต้นความม่วนความซื่นค่ะ กับเอกเสียงทอน้องนาเดี่ยวพงศธร ขอบคุณครูตาขอบคุณพ่อจ้างชาญเราวัฒนศิลป์นะคะ
วอนน้องมีรักเดียวใจเดียวรับรองบอกมา หัวใจอย่าเลี้ยวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนวอนเสือ ถ้าอย่าจับสองมือขอวอนวอนซื้อหัวใจอย่าแบ่งปัน วอนน้องไม่รักจริงอย่ากลัวใครนินทานะ ใจพี่ขอยืนยันหมายมันรักนางเต็มเปี่ยม รักแท้ใจรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหลอกลอกลวงใคร หัวใจอ้ายขอมอบถวายคนโกโซเชียมว่าสงสารกระทำในเกียงผมนั้นหาคนยังที่บุญเป็นคุณยังลงสงสารใจหักนั่งเต็มสวงส่วนจะต้านความหวานอ่อนปีหัวใจดวงนี้วอนน้องสองเลี้ยว กลัวน้องไม่รักเดียวกลัวเลี้ยวว่าหลงลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวร้ายกลัวหวานเป็นลม ถ้าน้องไม่รักเป็นลมพี่กลัวรักลมแค่อาจลืมอ่อนคราง หลงทางตามคนนายบุญหลงทางตามคนนายบุญหลงพลมันคุมบ่สวงยามในดวงบ่สวงความสักฟ้าแก่หน้าตำแผ่นหินยากจงบินไปหาคนอื่นขอวอนคนยืนหักเดียวน้องหักเดียวน้องเอ๋ย
ไปกันต่อกับน้องฟิล์มรัฐภูมิแสงสาสถานะ น้องเต้ยชุมพลค่ะ
นอนางนอนางมาถึงวัดน้องวัดน้องไปกินดองฟันไทยถึงวัดน้องกินดองฟันไทยไงทั้งไทยว่าได้สองหน้าต่างห้องแต่พี่น้องหงหาก็ถือไปนำทางเป็นมือยามนวลทีไรทั้งตัวไอ้ยืนซ้อมเจ้าบ่าวทั้งตัวไอ้ยืนซ้อมเจ้าบ่าวแต่ว่าเย้าแต่เธอนะเขานั้นแค่มาแล้วมือเต้าตาแก้มถือถุงกับปีนี้ไทยบุญหมู่ปุ่มชาวบ้านยามแรงนั้นเวทีแข่งจือเธอไปเป็น มาบ้านอีแม่นาง หมดทางหมดสิทธิ์ทุกอย่าง ได้เปิดหน้าต่างช่องดูแสงไฟ ยามค่ำผู้คนตาไหล อยากเป็นแขกไม่ไปเป็นเหนือเขาสักคืน สีครีมชุดที่ว่าน้องใส่ อยากเป็นแมงไม้ไปบินเข้าในตา ให้มันบอดทั้งสองคนเลยนะ พิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม อวยพรตามมาถึงไว้หน้าตาอวยพรตามมาถึงไว้หน้าตาคอยเป็นไม่ห่างทางปีที่รอคอยกระโตรับดินแดนเขาก็ว่าเป็นบุญเฮาหาเป็นไปได้บุญทำไมย่อยไว้จังย้อนบุญทำไมย่อยไว้จังย้อนคอยพรให้เจ้าแล่นกำได้ดาผัว ตัดหัวยังตัดไม่ขาด เป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากหัวมาวันไหน จะยกตัวให้ครอบครองทั้งเวที เอ้ยแต่งานนี้จากมันเป็นเพราะหากพี่นี่เจ้าชู้อันได้แต่ละเมื่อละเมอนอนฝัน อีก2-3 วันให้เจ้าป่าหัวมา ป่ามานั้นบ้านในกะสางป่ามานั้นบ้านในกะสางพี่เด้ลงทางพี่ย่อหลังใจเผาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมป่าผู้บางหัวใจพี่ที่คอยนางนอง พี่ที่คอย นางนองนางนอง